แล้วก็ว่าอีหยังอีก49เด้อวะ49เด้อยังวะ เสียงนกเลยอะเป็นเว้าคือคนเลยเอาหนูก็ว่า
เอานกคือเว้าอยู่คือ อ่ะคือเว้าคือคน
บอกอีกเทื่อ49 498สั่นแล้วก็บินมาพี่หนูถ่ายหนูสิถ่ายบ่ทัน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
พอดีเลย
โมโม
อยู่ในห้องเพิ่นนะคะ
โม ออกมาเด้อคนมาหาน่ะนี่
แฟนคลับให้มาตามมานำเนาะพี่น้อง เป็นจะไดแม่ มันมาจากโมงเมื่อวานนี่
เจ้าเมื่อคราวหนึ่ง
บอก
จ้ามันก็มาหาเพิ่นไหมล่ะ
แฟนคลับให้มาตามเนาะแม่เนาะเมื่อวานนี่ฝนตกเด้
เออ
ซุมหนูไปฮอดพุ่นแม่
แม่สวัสดีครับ
ฝนเด็กน้องจ้าจ้า
จ้า
แตงโมสวัสดีครับน้องแตงโมไปกรีดยางมาครับเมื่อวาน
โอ
แม่น้ค่ะ
ฝนตกบ่
สวัสดีค่ะ
ตกแห้งค่ะเพิ่งได้มา
ป้าก็ห้อง
ครับ
ช่วง
พ่อป้าเพิ่น
จ้า
ตี 2
ครับ
เพราะว่ากรีดยางอยู่
อ๋อ
โอ้โชคดีแล้วมากวันนี้ได้เจอ <laughs> ข้าอยากได้ยินเสียงน้องแตงโมเขาว่าน้องแตงโมน่ารักดีนะ
หนาบัวนั่น
<laughs> นั่งบ่ครับ นั่งบ่เนาะ
บัวตะบอด
นั่งก็ได้ครับมันเพราะว่ามันก็
อืมนั่งยายก็ได้
ครับ
ย่านเมยย่านน้องมานั่งน้ำกันนะล่ะค่ะท่านผู้ชมพอดีแล้วได้โอกาสได้จังหวะ
นั่งเล่นกับยายนะครับ
เจอแล้วมื่อนี้นะคะ พี่น้อง
แต่ไงตัวเลขก็ยังย้ำตัวเดิมอยู่บ่ครับ
ก็ตัวเดิมค่ะแต่ว่าก็มีมาเพิ่มแน่มันก็ ให้ไปอันเติมเอาเลยไหมคะบ่รู้ว่ามันสิแม่นบ่
ขีบ
ครับ
เติมจังได้ลูก
แบบ
เติมทั้งหน้าหรือทั้งหลัง
เติมทั้งหน้าหรือทั้งท้ายก็ได้ไหมคะหรือสิเอา
เอาตัวใด
อ๋อเพิ่นมาบอก
ตัว 3
ก่อน
อีก
ไปใส่ตัว9จั่งซี้ก็ได้ไหมคะ
อืม
อ๋อตัวสามไปใส่ตัว
แต่เที่ยวแรกหนูได้แค่เลข8เลข 8ตัวเดียว
ค่ะ อ๋อ
ที่ว่าเหลือตัวหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
เที่ยวต่อมาหนูก็ได้
เรือสิเขาเออแต่
82แล้วก็ได้49มันเพิ่นให้มาอีกเทื่อหนึ่งมื้อคืน
82 กับ
อ๋อ
นะคะหนูฝันมื้อคืน
ฝันใหม่ๆได้บอกครับฝันเมื่อคืน
แม่นค่ะ ฝันแล้วว่ามันบ่แน่อาจออกตัวเก่าเพราะว่า
ครับ
มันออกมาหลายงวดแล้วแม่
ครับ
ก็เลยว่า
ตำว่า
มันน่าก็สิออกบ่ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งแม่ค่ะเพราะว่ามัน
ค่ะ
ครับ
ก็สิได้ไปเสริมกับอีกตัวหนึ่ง
อืม
หนูฝันเมื่อวานนี้
ฝันใหม่ๆเนาะครับเนาะ
แม่น
นะคะกล่อง
เดี๋ยวเพิ่นไปนอน
บ่มาหา
ลงก็ได้พี่น้อง
เว้น
ก็บ่ได้ FC คิดฮอดน้องแตงโมว่าน้องแตงโมน่ารักดีครับ
ไปนอนเหมือนไปนอนกรีดยางนอนเว้นเพิ่นเว้า
เออเพิ่นก็
ครับ
ให้แม่ฟังอยู่
แฟนคลับก็ว่า คล้ายๆกับว่าเพิ่นแบบว่าเว้าอยู่คือคนมีเส้นมีซึงสินะ
จ้า
เธอเกิดว่าโชคดีจะได้เพิ่นก็ สิซอยอีหยังมานี่ล่ะค่ะพี่น้องว่างสั่นเด้
เพิ่นก็มีอยู่แล้ว
เพิ่นก็
หน้ากับประมาณ
นอนเตียง
แสดงว่าน้องแตงโมนี่ฝันสองคืนบ่ครับ
ฝันคืนเดียวแล้วได้ทั้งหลายตัวนี่
ครับ
คือเราสิ หนูเลี้ยวลงไปหนูก็เห็นเลยแหม
อืมครับ
เพราะว่าหนูมื้อวานหนูไป ก่อนนั้นหนูไปกรีดยางมาหนูก็ย้ายข้าวสากเนาะเมื่อวานนี้
ค่ะ
ย้ายข้าวสากแล้วหนูก็เลยไปเลยบ่ได้อยู่เลย ก็เลย ไปแต่เช้าๆจนฮอด
เรียกว่าจังน้อยเพิ่นก็โง่มาดอกสั่นบ่มาดอกไปว่าฝนตกว่าสั่นเพิ่น
ตี 4 ตี 5 ไปแล้วจั่งได้มา
ครับ
ค่ะ
มาดอกซื้อว่าในก็หมู่เพิ่น
เมื่อวาน เมื่อวานหลงทางเหรอครับ
เดี๋ยวแม่
แม่
เดี๋ยวสัมผัสน้องก่อนแป๊บนึง อันสรุปแล้วก็คืออันมือแรกที่แอดมินมาเนาะแรงน้องแตงโมหายตัวใดก็ค่ะมื้อนั้นย้ำแฟนคลับฟังในมือแรกที่ลงคลิปไป
38ค่ะ38
มือแรกที่มาถ่ายคลิปน้องแตงโมให้38หลังจากหันมาน้องแตงโมว่าขันฝันก็จังสิบอกอีกอยู่เพราะว่าเหลืออยู่ตัวหนึ่งแม่นบ่
แม่นค่ะก็เลยได้
ค่ะ
ได้แปดเพิ่นว่า
8 ได้8กับได้ 9 นี่ล่ะ
มือที่สองได้ 8
แม่นค่ะ
ได้8กับ
8กับ9น่ะให้ไปเติมเอามันบ่แน่ <laughs> มันแล้วแต่ดวงพร้อม
อ๋อ
อาจจะใส่หลักร้อยหรือหลักหน่วยก็ได้บ่ครับ
แม่นค่ะ
อ๋อได้8กับ9
8ก็จะเป็นถ้าไปเติมหลักร้อยก็จะเป็น838เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะหรือสิเอาเป็นอั่น
จะเป็น8
388จั่งซี้ก็ได้ค่ะเพราะว่ามันบ่แน่
ครับ ครับ
แต่ว่าหนูก็ตีเลขบ่ค่อยเป็นปานใดดอกแต่ว่าเอามาเติมนี่ก็ต้องอั่นแล้วแต่โชค
838
ครับ
ของอั่น
อาจจะเติมหลักหน่วยนะครับเนาะเป็น388
พ่อๆแม่ๆเลยอะ แม่นค่ะ
แล้วมันต้องเป่าล่ะมันเสาก็ได้
ครับ ครับ
มันต้องเข้าค่ะเพราะว่าวันเสาร์มันเป็น8
เราว่า9กับ 8 เด้
9 กับ
แล้ว
8แสดงว่า9นี่อาจจะเติมหลักร้อยหรือว่าเติมหลักหน่วยก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะได้ทั้งสอง
ครับ
39ก็ได้เด้
จะเป็น ครับ
แม่น
938หรือจะเป็น389เนาะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับฟันใหม่น้องแตงโม
ฝันใหม่นี่หนูได้82
ได้ 82โอ้เพิ่นเขียนให้ได้บ่ครับ
แต่ว่าเขียนบักงามเลยเดะค่ะ แม่นค่ะเขียนให้อยู่ข้างหน้าเลยมันสิ
อันนี้
ครับ
เป็น คือจั่งน้ำมนต์นี่ล่ะมันเขียนให้ก็เป็น8แล้วก็เป็น2เลย
ครับ โอ้88กับบ่82บ่ครับว่าซั่น
แล้วก็มา หันไปอีกหนูสิเมือแล้วหนูก็หันไปเห็น49
เห็นเห็นอีก49
แม่นค่ะ 49
ครับ แต่
เหลือค่างวดเดี๋ยว
ตอนฝันกับเด็กเก่าน้ำอยู่เนาะครับเนาะแต่
ที่เก่ามันบอก
แม่นค่ะ
เก่าก็เลข8เนาะครับเนาะ
หนูว่ามันต้องมีเก้าล่ะงวดนี้
มันออกข้างล่างจากที่
ครับ
มันก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายจั่งซี้นะเพราะว่า เราได้ยินเลาเว้าพลิ้วๆแหมค่ะหนูตื่นก่อนมื้อเช้านี้หนูฟ้าวมาเปิดโลงเห็ด
ครับ
กับเพิ่น <laughs> ฟ้าวมาอั่นเฮ็ดนำเห็ดก่อนเลยบ่ได้อั่นฝันต่อว่าสิฝันอีกก็
ค่ะ
คือสิบ่คือดอกเลาให้
ปูเพิ่น
ครับ
เลาว่าอั่นคร้านให้แล้วว่าซั้นเลาว่า
ครับ
มันอั่นให้ซุงวดซุงวดย้านสูบ่ซื้อจักเที่ยเลาว่าเลาบอกหนูนะหนูบ่ซื้อน
ครับ
บ่ซื้อบ่เอาจักเทื่อ
ำแม่น
ค่ะ
หนูก็เลยว่าอั่นมื้อคืนนี้หนูเลยว่าเดี๋ยวสิบอกยายซื้อดอกหนูเลยว่าจั่งซี้
70 คือ 701ก็เพิ่นก็ได้เด้
ครับ โอ้ ยานยา <laughs> ยานยาเป็นเขียด
ผู้ที่มาบอกนี่เป็นไผก็ค่ะน้องแตงโม
เป็น คันว่าก็เป็นย่าเป็นจั่งซี้ล่ะเป็นเพิ่น
ครับ
คุ้มครองรักษาแต่หนูอั่นยามหนูมีเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้หนูก็ปลอดภัยแหมค่ะหนูบ่ได้เจ็บหลายจั่งซี้นะ
เพิ่น
ค่ะ
ก็เกือบตายหลายเทื่อแล้วแต่ว่าเรา
ดูแลคุ้มครองนะครับเนาะ
มันรอดเพราะเราน่ะ
ครับ
จ้า
ฝัน เราก็ซี้หน้าด่าหนูในฝันจำไว้มึงอย่าขี่อีกบักนั่นบักนี่สิขี่มามึงก็จำไว้
ค่ะ
คือก่อนหนูสิรถล้มหนูสิฝันไว้ก่อนนะ
โอ้บอก
สิฝันเห็นก่อนแล้วมื้อเช้าต่อมานี่ประมาณ10
เราบอกว่าเสื้อยาย
โมงสิหนูขี่ไปอีหลีรถหกล้อตัดหน้าแต่ว่าหนูบ่เป็นหยัง เราอันก็อย่างว่าข้อนี้ข้อรถสิหักออกเอง
ซ้ำเพิ่นมาเตือนก่อนสิเกิดอุบัติเหตุบ่
แม่น ฝันเห็นก่อนแล้วก็ยามเช้ามาก็คือแม่นความจริงเลย
ยาถ้ามาใจดีเลย
<laughs>
<laughs> ยาใจดีใจดี
เราว่าหนูเว้า
ค่ะ
คุ้มครองร้านดีเนาะครับเนาะ
ยากก็
บ่
<laughs> เราว่าหนูเว้ายากหนูก็เลยว่าเออหนูสิเฮ็ดเวียกซอยดอกเฮ็ดเวียกซอยยายดอกนะว่า
เพิ่นว่าเจ้าเว้ายาก ค่ะ ค่ะ
นี่โตนยายแน่ให้นำว่าซั่นนี่เราว่าเราด่าหนูหนูก็เลยเฮ็ดนำหมู่นี้นำเพิ่นซอยเพิ่นแหน่
ค่ะ
เราก็ให้เลขแหน่ให้หยังแหน่ เดี๋ยวแต่งวดนั้นหนูแฮ่งได้แต่42จนฮอด49จนฮอด52ได้เบิด
ครับ
อืม
แต่ว่าบอกยายยายบ่ซื้อ 2442สิหนูบอกเราเบิด
ค่ะ
มื้อเช้านี่นกห้อง49
49ครับหือ
498นกฮ้องบอกเป็นชื่อหนูเลยเด้
ตรงกับความฝัน
อืม
เออ
498เด้อบอกชื่อหนูเลยเว้านำท้ายแล้วก็ว่าเด้อหวาอีกเทื่อหนึ่ง
อืม อื
<laughs>
เพราะหนูสิทายมันก็บินมาพี้แล้วมันก็
ม
บ่
ก็ได้เปิดคลิปให้เพิ่นฟังเปิด
หนีเลย
ครับ
ให้เพิ่นฟังแหน่
มันทาย
อุ้ย
อีหลาอัดไว้บ่
บ่ทันเสียงมันเว้า
ครับ
อัดไว้บ่น่ะ
บ่
หนูอัดไว้พอดีหนูกำลังอัดมันบินมาพี้เลย มันเลยบ่ทัน
มันนกหญ้าวะครับ
ยังว่านี่นะ
อืม
เอามาเปิดให้เพิ่นฟังแหน่
คือบ่ให้นี่แหละหนูว่า
ครับ
ใน
อืม
นกยังไงมาลองสัตว์แท้
โทรศัพท์นั่น
<laughs> ลองมันจะได้ครับ
498เด้อหวา
อืม 498 ด้วยว่ะ
เว้าจั่งซี้เลยเด้อค่ะ
เอาบ่
แต่ยายยังได้ยินอีแม่ก็ได้ยิน
อืม
498เขียนนะไหม
498ด้วยว่ะ
เขียนอีกหน้าหนึง
หนูยังว่าว้ายคือบอกคักแท้บอกไหม498ยังว่าอีกเด้
<laughs>
เพิ่นบอก
ครับ
หนูก็ว่าเว้าไหมบ่ได้ยินหนูว่ามันก็เลยเว้าบัดนี้หนูทาย
นี่นะนี่
บัดนี้อันนี้แล้วบัดนี้
นี่ล่ะเพิ่นสิมาก่อไผ่นี่ล่ะ
เพิ่นก็เลยมากอไผ่บัดนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หึซื่อๆแล้วก็ไปเลยคือจั่งว่าเฮ้ยนี่ล่ะเซาเว้าจั่งซี้นะมันก็ไปเลย
บ่ โอ้
แม่ว่าอัดแม่คาเพิ่นมามื้อซั่นมื้ออื่น
เอาคือเขียน 494
ครับ
อัด
498
มือซะมาบอลถึงบัดนี้
แม่เราได้แล้วค่ะมันออกตัวเจ้าเขียนนั่น
เขียน 494แหม
แม่นน่ะ ลองซื้อเบิ่งเผื่อมันออก
บอกว่า 498ไปเขียน494พี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะค่าออกเด้ค่ามันออกเด้
เอาเสียงเบิ่งเด้อ ลบแล้วค่ะ
เผื่อมันออกเด้อล่ะเผื่อ
ครับ
เราบ่ได้เด้มันสิได้เด้ค่ามันออก
นกยังไงถ้ามาดีแฮะมาบอกเลข
ให้น้องเพิ่นเบิ่งก็ดูตัวเลขถูกบ่
<laughs> น้องไปเมื่อตำรวจกันนะ
เบิ่งก็ดูว่าตัวเลขถูกบ่ค่ะ
ซื้อค่ะ พ่อเขียน
ได้ยินเสียง
39ไว้นำแหน่เด้อเผื่อมันออก
อ๋อ39ครับอืม
อ๋อกันไว้
เผื่อมันออกเพราะว่า
กันไว้เนาะครับเนาะ 38 39เนาะครับเนาะ
หนูก็มักอยู่เดะ39หนูว่าสิซื้ออยู่นี่งวดสิมานี่
เราได้
38
แตงโมมักตัวใดมากที่สุดนี่
หนูก็มัก49กับ82กับ39เนี่ยหนูมัก
ครับ
แล้วก็สามตัวคันมักอีหลีก็3382
อ๋อ 382
แม่นเอามาใส่กันลองเบิ่ง
382ครับ ให้สลับกันเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขของน้องแตงโมเพิ่นก็ให้บ่หลายโตครับมีเด็ก3เด็ก8เด็ก9เด็ก2เด็ก4
แม่นค่ะ
รับเอารับ
มีอยู่ 4 โต
สับเอาค่ะแล้วมันขึ้นอยู่นำดวงพร้อม <laughs>
ครับให้วินวินแล้วเนาะครับเนาะ ครับ
ค่ะ
ผู้ใดคิดฮอดน้องแตงโมก็ได้ยินเสียงได้เห็นหน้าเด้อครับ เด้อ เขาว่าน้อง
เวียกหลายโพดเลยบ่ได้ว่างเลย
ครับน้อง แตงโมน่ารักดีเพิ่นว่า
เพราะว่ามื้อแม่โทรมานั่นหนูอยู่บ้านพ่อหนูกรีดยางอยู่พู้นนะบ่ได้มา
ค่ะ อยู่ไสภูสิงห์พุ่นบ่
บ่ค่ะพู้นบ้านพ่ออยู่ยอดแกงพู้น
อยู่แกงนี่แม่บอกคือว่าอยู่ทางภูสิงห์ซั่น
แม่น
สิงก็บ่ไปนี้
บ่ค่ะอั่นมื้อวานนี้หนูจั่งไป
ไปผู้
อ๋อเมื่อ
อยู่
สิง
วานนี้ไปภูสิงห์
อั่นแฟบ้านแฟนแม่นนะอันนั้น
อืม
อ๋อคน
อยู่บ้านพ่อ
อ๋อ
เอ้า
พ่อฮักพ่อฮัก
บ้านยอดแกงเหรอหน้าม่นเท่านี้นะ
แม่นพ่อฮักเพิ่น
แม่นค่ะ
อ๋อผ่านไปตลอด
นั่นบ้านพ่อ
หนี
ก็ใกล้ๆ
จากแม่เลยอะ
ทางเฮาอยู่
ไปอยู่นำเลาก็อยู่โดนเติบเลยค่ะเฮ็ดเวียก
สาวสิ่งจักหน่อยเพิ่นบ่อยากมา
ครับ
ไปอยู่น้ำพ่อ
เลาเลารักเลาอันนี้ตั่วเลาหวงลูก
ไปอยู่น้ำเพิ่นตัวแม่เป็นคนมาน่ะ
ค่ะ
หอบเลาะ
ไปพู้นเลาก็สอนเฮ็ดเวียกเบิดซุอย่าง
เอาสรุปตัวเลขให้แฟนคลับเบิ่ง
ครับ
หนูก็บอกเลาแล้วล่ะค่ะบอกแต่เลาผู้เดียวนั่นล่ะ
บอก
แม่นแต่ว่าหนูบ่บอกผู้อื่น
บอกเล่าแล้วบอกงวดนี่
บอกแล้วอะบอกตัวนี้ล่ะ
บอกพ่อแล้วนะเนาะ
บอกตัวใดบอก
แม่น
ครับ
เล่านั่น
บอกนี่ล่ะ82แล้วก็49
82 49
แม่นค่ะแล้วก็38 38 83หนูก็บอกจั่งซี้ล่ะ
และ 38 ครับ ครับ
38 82 49กับ 38
หนูเลยว่าลองซื้อเบิ่งเสี่ยงดวงเบิ่งว่า
ครับ
382
เพื่อยาเพื่อในโชคลาภเนาะ
เลขสามตัว
แม่น
น้องแตงโมเนาะ
แม่นนะ
แถมยามาบอกยามมือเศร้าอีก <laughs> มาห้องบอกอีก
ช่วง ตี 4ว่างั้นเพราะว่า
ครับ
หนูก็รู้สึกว่าฝันแล้วก็หนูก็รู้เมื่อเลยแหมแล้วหนูก็เลยออกมาเข้าห้องน้ำเลย
อืม มื้อคืนนี้ได้บอกครับนี่ฝันมื้อคืนเลย
แม่นค่ะ แม่นค่ะช่วงสิแจ้งเลย
อืมครับ
อันเพิ่นฝันมาคุยกันมุเจ้าเมืองกับบ้านเพิ่นกับฝันยามเช้าเพิ่นก็มาคุยเนี่ยมุเจ้ามาฮอดแต่มื้อนี้
ครับ ครับ <laughs> เมื่อวานผมมาแต่แวะมา ไปหลงทางไหมไปออกบันใหม่ชัยมงคลผมไหม
โอ้
ว่าจะย้อนกลับมาที่เดิมอยู่
ไปทั้งผู้เนาะเจ้าบ่
ครับ <laughs>
ทั้งนะทั้งอันดำซื่อไปเลยตัว
ครับ
เออ
ผมมาตะบัน
ทางเขาเฮ็ดใหม่
คำคาผมนะ
เออ
ครับ
อืม
บ้านน้ำค่าน่ะสุดท้ายพุ่นเนาะ
382
ครับบ้าน
แม่น
สุดท้าย
38แล้วก็อีกหยังอีกก็382 38
พ่อเขียนไว้เบิดแล้ว
39
ครับ
อีพ่อเพิ่นเขียนไว้เบิดแล้ว
39 แล้วก็49บ่ลูก
แม่นค่ะ
อันปกติสิซ้ำนี่เนาะ
แม่น
แม่นบ่ เอาบ่
ให
กับเพิ่นเด็กแปดไหมครับ
้พ่อกับแม่ไปเติมเอา
เข้าใจอยู่มันหลายโพด
เพิ่นเด็ก แปดกับเด็กเก้า
มันหลายตัวอีพ่อเขียนหลาย
ก็เลยมันเขียนหลายโพด
ครับ แต่ว่าก็มีเลขอยู่สี่ตัว มีแปดมีเก้ามีสามมีสอง
มีแน่นอนค่ะเพราะว่าบอกอีพ่อเที่ยวนั้นก็เลาก็ถูกรางวัลที่ห้ารางวัลที่สี่แม่เลาก็ถูกใบหนึ่งแหน่สองใบแหน่จั่งซี้มา
ครับ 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 ให้หยิบลอตเตอรี่ไปเด้อครับ เด้อ
เพราะว่าเลาก็
ครับ
ถูกซุงวดอยู่แหมเลาก็ถามหนูซุงวด
มาพูดมันถึงซุงวดเด้แต่ว่าท้ายหัวของมันน่ะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าสิบ่ใครออกกัน อันปานใด ไปออกเจ้าหน้าที่
ก็เป็นตัวเลขความฝันของน้องแตงโมเนาะครับเนาะฝันใหม่ๆฝันเมื่อคืนนะน้องแตงโมก็เลยมาเล่าให้ฟังเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เพิ่นฝันใหม่ๆเมื่อคืนได้82กับ49นะครับสำหรับเลขตัวเก่าของน้องแตงโมเพิ่นให้38เนาะครับเนาะ
ค่ะ
วันนี้มาฝันต่อมาได้เด็ก8กับเด็กเก้า
ได้ แม่นค่ะแต่ว่าเว้นห่างเดะเลาเว้นห่างให้หนู
ให้เติมเอานะครับ ครับ
ค่ะ
นี่8เด้อนี่9นี่เลาบ่เอาใส่กันแหม
โอ้ครับ
แสดงว่าสิบ่ติดกันเนาะ8กับ 9อาจจะอยู่หัวหรือท้ายก็ได้
แม่นค่ะ ให้ แม่นเลาให้ไปเติมเอา
ครับ
เลาสิบ่บอก
คือบ่ขอเพิ่นตรงๆในบ่ได้บ่
ตรงๆดอก ขอตรงๆเลาเครียดให้หนูตั่วว่าหนูบ่ซื้อหลาย
หลายเที่ยแล้ว
เอาติ
เทื่อล่ะ
ครับ
นี่
เลาเครียดให้หนูหลายเทื่อแล้วว่าหนูบ่ซื้อนำ
เฮ็ดจั่งใดเนาะสิจับถูกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอายาก็มาบอก
เฮาสิมีโชคบ่
แม่ว่า
ย้ำอีกแล้วล่ะ
ฮะ
ไปซื้อคำหมากมาให้เพิ่นเคี่ยวหรือหยังแม่ว่า
498
เที่ยวนั้นหนู ปวดหัวแรง เช้ามามันก็ให้เลขหนูก็เลยบอกยายยายบ่ซื้อนำก็ออกคือหนูว่า
บ่ บัดนี้
ออกลอตเตอรี่เนาะ
อัน เก็บดอกไม้ให้เพิ่นเด้อบอกว่าขอตรงๆแน่
แม่น
โค้งสุดท้ายเทื่อบางคนเขาทุนหน่อยเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
อันนี้คือคันเฮาจับมันก็สิหลายโตจั่งซี้นะคะ
เออแม่น
แต่ว่าเฮาก็สินำเสนอแฟนคลับอยู่
จ้ะ
ผู้ใดมีโชคมีทุนก็ อาจสิโชคดีเนาะค่ะเนาะ
เขาพูดน่ะเขาว่า49ก็ว่าข่อยนัก49 เลย
ค่ะ
49คุณแม่บอกว่า49นก
แม่น
ค่ะ
ก็บอกพร้อม
เออนกมาบอกแม่
498ป่ะครับ <laughs> บอกสามตัว
นก เออนกมาบอก
ว่า มื้อนกกันบอกกันเช้านี้มัน
เจ้าเนี่ย
ครับ
หนูกับยายเถียงกันอยู่เรื่องเลขนี่ล่ะ
ครับ
เลยบอกหนูเป็นชื่อหนูเลยบอกเป็นชื่อหนู49เด้อ
ว่า
อืม
อีหล่าแล้วก็ว่าอิหยังอีก49เด้อวะ49 เด้อยังวะนี่เสียงนกเลยอะ
อืม อืม
<laughs> เอานกคือเว้าอยู่คือ
เป็นเว้าคือคนเลยเอาหนูก็ว่า
คือเว้าคือคน
บอกอีกเทื่อ 49 498เฮ้ยว่าซั่นแล้วก็บินมาพี่หนูถ่ายหนูสิถ่ายบ่
โอ้
ครับ
ทันเลยแล้วมันก็หึแล้วมันก็ไปเลย
ได้อัดเสียงไว้บ่
เพิ่นอัด
<laughs>
ว่าสิอัดอะมันอัดบ่ทัน
อยู่แม่ว่าอัดแม่
ครับ
เออบ่ตีบ่เตียงซั่นบ่เปิด
อัดบ่ทันดอกเนาะค่ะเนาะ
อย่าลืมเด้อครับเด้อนกบอก498วะ
แม่นค่ะ
<laughs> เว้าไปแต่อยากหัวเนาะแต่ว่าก็อาจสิมีโชคนำนกเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ครับ แสดงมายาเนาะครับเนาะเพิ่นมาย้ำตัวเลขให้
แม่น เพิ่นก็บอกหลายเทื่อแล้วบอกยายอยู่นี่กับพ่อใหญ่เพิ่นนั่งอยู่นี่
ครับ
อัน83นั่นเพิ่นก็มันก็มาบอกมาที่ล่ะบินมา
ครับ
เออมันก็ว่า 83
ก็มาบอก
ก็คือว่านกนี่เคยบอกเนาะแม่เนาะ
83ล่ะ นก แม่นจ้ะ
นกเคยบอกจักเทื่ออะไรอีแม่
โอ้ย3-4เที่ยแต่เด็ดแต่นี่ในอัน
อันนี้สิบ่เทื่อที่หาวะนี่
แม่นมานี่ล่ะ
แต่พ่อใหญ่บ่ซื้อนำจักเที่ยเลย
ครับ
บ่
ซื้อ50 นั่น
เลาว่าซื้อบ่ถูกจักเที่ย
เพิ่นเอาขึ้นบนมันบอกล่าง50นั่นชุดนั่นเพิ่น
อ๋อค่ะ
นั่งเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะมันก็ฮ้องจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คันบ่ <laughs> คันเอาขึ้นบนบ่ใหญ่เอาขึ้นบน
มันนกตัวเก่าบ่บัดนี้
ยังตัวเก่านี่ล่ะ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งนี่เป็นตัวเก่าบ่แม่นกอีหยังก็ค่ะคุณแม่
แม่นมันโตไม่ใหญ่ดอก
นกอีหยังเอิ้นชื่อ
ว่านกอีหยังว่านกอีรางมันบ่แม่นอีราง
อ๋อ
มันคล้ายๆกันอีนกอีรางนี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่ครับแม่
บ่ก็บ่ใหญ่เด้
บ่ตัวน้อยๆ
อ๋อตัวนี้หน่อยแมันบ่
แม่น
ตัวออกดำ
ครับ
คือสิเว้าสัตว์แท้
มันนกสี
ๆหัวมันออก
มันนกสีดำมันไปใส่บูมากูเทียมมันก็ยาวๆอยู่นี่
เนาะ
ว่า
ล่ะ
โอ้คือบ่มาฮ้องให้เห็นแน่นอ
ให้สมผมสมมุติผมว่าปัญญานะนกยาคักๆกับผมว่า <laughs> บอกคักปันเนี่ย498เฮ้ยว่า
โอ้ยยันแม่น 498อยู่งามตัวนี้
แต่ว่า 49
แม่น
49 นี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าน้องแตงโมบอกว่ามี9กับ8นำแหม
เลา
จ้ะ
มัน
พอเพิ่นมาบอกครั้งสุดท้าย
เลาบอกคักๆแล้วจนหนูได้ยินเต็มหูเลยเนาะ
นะครับเนาะ ถือว่ามาบอกครั้งสุดท้ายอันนี้
อัน
แม่น
นะครับเนาะ
สุดอัน83นั่นออก83นี่หว่า83นี่หว่าคือว่าน่ะมันก็บอกจังซี่ล่ะ
<laughs> ว่าอยากเห็นนี่เนาะครับเนาะ
นั่นยินมาอยู่แล้วกูเที่ยแต่
<laughs> งา
ยาวๆอยู่
มาห้องให้ฟังใหม่เนี่ย
ทำไปจังได๋
อ่ะก็ขอสุดท้ายก็ขอให้ตัวเลขของน้องแตงโมเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณน้องแตงโมด้วยครับเด้อที่ให้แนวทางเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาตัวเลขความฝันของน้องแตงโมเบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะครับเนาะบ่รบกวนเนาะน้องแตงโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับบ่แพงตัวเลขพร้อม
แม่น
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
เพราะว่า
แต่ว่าคันน้องแตงโมฝันอีกโค้งสุดท้ายถ้ามีโอกาสสิมา เอาอีกนะคะ
ค่ะ
ถามเพิ่นอีก
มื้อนี้มันที่เท่าใด
เดี๋ยวหนูจะโทรบอก <laughs> บอกคันฝันอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า จ้า
ครับ
สิโทรบอกพ่อกับแม่นะ
ถามเพิ่นแขนเบิ่งก็ได้นะคะเนาะ
ครับ
ขอสรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของน้องแตงโมวันแรกก็คือให้ตัวเลข
นับออกว่า ใส่เรือน่ะเจ้า
ค่ะ
38นะคะ
ค่ะ
วันที่2น้องแตงโมฝันก็คือมีเลข9กับเลข8นะคะท่านผู้ชมอาจจะไปอยู่เลขหน้าหรือว่าเลขท้ายเลขมีหลายรางวัลอาจจะไปออกรางวัลหน้าหรือว่ารางวัลเลขท้ายก็เป็นได้เนาะลูกเนาะ
3 ตัว 2ตัว
ค่ะสามตัวสองตัว
3ตัว2ตัวนะคะ แล้วก็ ตัวเลขที่มาเพิ่มเติมก็คือมี
49 กับ
49
9
82
49กับ82ค่ะท่านผู้ชม49กับ82โอ้ตัวเลขนี่ก็น่าสนใจอยู่พี่น้อง
เอาดังเลยเด้เอาเขาบ่ขายเลยเด้49
เนาะ
อยู่บ้านหนู
คนลงไปร้านค้า
แม่นบ่ครับ
บ่ขายเด้บ่ขายแล้ว
เขาบ่ขายว่าซั่น 49
เดี๋ยวผมจะสรรหา
แล้วก็อย่าลืมเลขนกบอกตัวนี้งามที่สุดเลย
ซื้อน้ำเอก
นั่นค่ะบอกช
แล้วห้อังไม่ก็น่าบ่ฮู้ยินมันว่า
ดๆเลย
ครับ
มันก็ห้องอีกเด้
หนูเป็นคนเว้าเลยว่าฮ้องใหม่ก็นะบ่ฮู้ยินหนูว่านี่หนูเว้าม่วนๆเดะก็ฮ้อง498ว้ายายก็ฮู้ยินอีแม่ก็ฮู้ยินแม่อยู่นี่ ฮู้ยินนำกัน
นกอันนี้ก็4งวดติดแล้วงวดนี้ขันออกนี่เป็นงวดที่หาเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นหนูเลยว่าคันมันออกอีหลีหนูสิซื้อขนมนมอิหยังน้ำแดงจั่งซี้แหมมา
ถ้ามันออกอีก
โอ้งวดนี้
งวดนี้ก็แล้วแต่โชคแต่ดวงเด้อค่ะให้ไปเติมไปเต็มเอาแหมค่ะ บ่ทางหน้าก็ทางท้ายเพราะว่า มันเพิ่นก็ให้มาหลายโตแหมค่ะหนูก็เดาบ่ถูกเพราะว่างวดนั้นเลาให้มาตรงตรงเลย แต่ว่าหนูบ่ซื้อ
ค่ะ
วันนี้บ่เครียดให้เพิ่น
<laughs> งวดนี้เลาเขียนให้หนูเลาเลยให้หลายโตให้ไปเดาเอาเลาว่าจั่งซี้ก็แล้วแต่โชคแต่ดวงอั่นพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้ะ <laughs> จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ จ้า ค่ะขอบคุณน้องแตงโมหลายๆค่ะพี่น้องตามที่น้องแตงโมเว้านะคะก็คือเพิ่นเครียดอยู่เพิ่นก็เลยหายหลายโต
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้ะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่แน่เพราะฉะนั้นก็รอติดตามโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะเนาะ
เอามันลอตเตอรี่เนาะครับลอตเตอรี่
นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ